เดี๋ยวตีตรงนี้นะครับ เป็นเวิร์กไม่ตีนะครับ เป็นคลองธรรมชาตินะครับ ฝั่งนั้นหญ้าขึ้นเต็มเลยนะ ลองดู นิวศรพิษนะครับ หาแรกกัดเลย กัดเลยนะครับ อืมอุ้ย คิดว่าหลุด อยู่ เบรกแน่นไปไหมเนี่ย กระเด็นกระดอนเลย คิดว่าหลุดไปไม่สายหย่อนนะครับเมื่อกี้ ปลากระเด็นตาม แป๊บนึงครับผม นี่ครับ ปลาช่อนคลองธรรมชาตินะครับ ใส่อ้วนๆเลยครับ กัด Newศรพิษนะครับ สีเขียว ครับผมทะลุปากบนเลยนะครับ วัดกระเด็นตามมานะครับ สายหย่อนคิดว่าหลุดนะครับเมื่อกี้ เป็นคลองธรรมชาติยังมีตัวขึ้นอีกนะครับ ผมจะลองซ้ำดูเรื่อยๆนะครับ ปลาขึ้นเยอะมากครับผม ฝากไว้ด้วยครับ นิวศรพิษสกิดเป็นตายนะครับ จากค่ายจำนะครับบายนะเป็นหนึ่ง สบายสปินนะครับตีกันดังมาก ครับผม ฝากด้วยครับ นิวศรพิษ สุดยอดมากครับ